ผม lifestyle Biker นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับ V2 นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงได้ยินว่าขี่ยากนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองขับดูว่าเป็นยังไง อันนี้ก็รถเพื่อนนะครับ อันนี้ก็รถผมเอง S1000 ก็เพิ่งเอา 1M ไปแลกมา ก็ตัวนี้ก็เป็นปี 18 นะครับ จด 19 ไมล์แค่ 7,000 โลเองนะครับ รถก็ใสๆเลย ก็ถ้าใครสนใจก็มาตามจีบได้ ผมอาจจะขี่สักระยะหนึ่งก็มาตามจีบไว้ก่อนได้ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ไปยังเข้าเมตรนะอันนี้เราก็อยู่ร้าน RSV นะครับ อยู่แถวซอยสตรีวิทยานะครับ ไปทางไหนเนี่ย กลับทางเดิมใช่ไหมโอเค ได้ ไม่เขียนลงเดี๋ยวเขียนหน้าดิ ได้ เขาเท่เลยเฮ้ยเขียนเบาอยู่นะ เบาอ่ะ สตาร์ทไงเนี่ย สตาร์ทไงเนี่ย <laughs> โอเค เดดเอาเรื่องจัด
พี่คะ พี่สะดวกคุยกับพี่เขาไหมอะ
เดี๋ยว อะไรนะครับ
เดี๋ยวพี่หนูให้คุยกับลูกค้าแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพี่หนุ่ม
อ๋อได้ครับ
ค่ะค่ะ รบกวนคุยกับพี่เขาให้หน่อยนะเรื่องปั๊มอะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้รถปั๊มตัวนี้ใส่รถอยู่ที่รถ S พันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
รถ S พันโอเคผมเห็น body เป็นรถ S พันเซ ปกติขับรถประจำหรือเปล่าครับหรือว่าสายจอดครับ
คันนี้สายจอดครับ
สายจอดเสร็จปุ๊บปั๊มตัวนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อ ปั๊มมือหนึ่งมาหรือซื้อมือสองมาหรือซื้อติดรถมาครับ
อันนี้ซื้อติดรถมือสองมาครับ
ซื้อติดรถมือสองมาคือแถมมากับตอนที่ซื้อรถมือสองเลย
ใช่ครับ
ดูจากรูปที่ส่งมาณตอนนี้คือปั๊มมันสกปรกมาก
ครับ
พยายามอย่าใช้เบรกหน้าครับเดี๋ยวซีลข้างในเสียครับต้องกรณีนี้ต้องถอดต้องส่งปั๊มมาให้ผมล้างปั๊มก่อนแล้วค่อยกลับไปไล่น้ำมันเบรกแล้วค่อยใช้ครับ
อ๋อ อ๋อครับ ก็ เดี๋ยว ต้องส่งที่ไหนพี่ส่งอะไรยังไงครับ
เดี๋ยวทาง IV รู้จักร้านผมครับเดี๋ยวเขาจะส่งปั๊มมาให้ผมอะครับ
อ๋อ
ต้องรื้อล้างปั๊มรื้อล้างระบบภายในใหม่แล้วใส่จระบีของแบมโบ้แล้วประกอบเข้าไปใหม่แล้วค่อยไปไล่น้ำมันเบรกแล้วค่อยติดตั้งที่รถครับ
อ๋อครับส่งไปล้างที่ไหนนะครับ
NBB Racing ครับ
อยู่แถวไหนครับเดี๋ยวเผื่อผมจะได้ขับเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
วุฒากาศ55ครับ
วุฒากาศ55ใช่ไหมครับอันนี้ถ้าส่งไปทำนานไหมครับถ้าผมขับไปทำอย่างเงี้ยนานไหมครับ
ใช่ รื้อล้างประกอบตีไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงครับถึงชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อก็ไม่นานเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวผมนัดเวลาเข้าไปก็ได้ครับ
ครับแต่ต่อจากเนี้ยตอนที่ก่อนที่จะขับรถมาพยายามใช้เบรกหน้าแทบจริงๆแทบจะไม่อยากให้ใช้เลยแต่มันจำเป็นต้องใช้เนาะเพราะจะใช้แต่เบรกหลังอย่างเดียวก็คงขับลำบากเพราะว่าจากทาง AIV มาถึงที่ร้านผมใช้ระยะทางไกลพอสมควร
อ๋อ ครับ ครับ อ่ะอันนี้พี่เปิดทุกวันไหมครับหรือว่ายังไงครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
อ๋อจันทร์ถึงเสาร์ก็เดี๋ยว อาจจะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมบอกเวลาก็ได้ครับ
ครับผมก็ณตอนนี้ที่จะขับกลับบ้านพยายามอย่าใช้เบรกหน้านะครับอาจจะใช้เกียร์ช่วยเชนเกียร์ช่วยหรือใช้เบรกหลังเยอะนิดนึงเพราะถ้าเกิดคุณลูกค้ายังใช้เบรกหน้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวซีลจะพังคราวนี้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเดิมครับ
ได้ครับ ได้ครับอันนี้สมมติว่าถ้าทำล้างอันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
800 บาทครับล้างแล้วก็ไล่น้ำมันเบรกครับแล้วก็ประกอบไอตัว
อ๋อ โอเค โอเคครับ
เนี่ยไอตัวฟุตซีลกันฝุ่นทุกอย่างให้เรียบร้อย800 ครับ
โอเคครับได้ครับ
แล้วก็ไล่น้ำมันใหม่ครับผม
ครับแล้วอันนี้เปิดถึงกี่โมงพี่
ร้านเปิด11 โมงครึ่งปิด2 ทุ่มครับ
ปิด2 ทุ่มโอเคครับพี่เดี๋ยวขอ contact เดี๋ยวผมขอ contact พี่เขาไว้ได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรไปแจ้งอีกทีครับพี่ครับ
ครับ ได้ครับผมครับ
โอเคครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวพี่ส่ง contact ให้ผมก็ได้ในไลน์ครับส่งเบอร์ก็ได้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวโทรติดต่อหาพี่เขาครับ โอเคครับพี่ ไลน์ ไปเลย test test ได้ยินบ่ เคไปเลย โคตรเท่อะโดคติ โคตรเท่ เออ เฮ้ยโดคติก็นวลนะเนี่ย คัดนุ่มจัด <laughs> ใจเย็นเด้อรอกันก่อนเด้อ <laughs> เป็นไงบูธคนซ้อนเป็นไงเอสพัน มันก็นุ่มไง อันนี้เดี๋ยวบูธติดใจชอบอีก เออ เอา V2 ไป turn ระวัง <laughs> ภูทากาศใช่ ไอเป็นร้านของเขาอ่ะร้านน่าจะเป็นของเซลล์ของแบมโบเนี่ยแหละของแบบปั๊มโดยเฉพาะอ่ะ ใช่ แบบของ แบบของเซลล์ปั๊มโดยเฉพาะ อะไรไม่รู้ มี แต่ไม่ไฟเลี้ยวมีทั้งหน้าทั้งหลังดีปกติ ยกขวาใช่ไหม โอเคโอเคขวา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 อุ้ยดับ ไปได้ไหมน้อรอดหน่อยนะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ เออว่ะมันก็ ชมชื่อมันอะ <laughs> นวลเลยเหรอ เออดูคติมันกระตุกกระตุกหน่อยนะ <laughs> เออ เออ เป็นไงบุญคนซ้อนเป็นไงรู้สึก นวลไปถึงคนซ้อนเลยเหรอ อ๋อบอลนิ่มไหม เขาน่าจะทำมาหรือเปล่าเนาะ เออเออนั่นน่ะดิเออ อ่า แล้วถูกใจใส่ซ้อนแล้วทีนี้ อืมมันจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ยฮอน จริงเหรอ วีทูมันระบายออกตรงไหนอ่ะตรงขาเหรอ อ่า <laughs> เอสพันมันระบายออกข้างล่างไง ก็ขี่ยากว่ะ ถ้าคลัตช์แข็งนี่คือจบเลยนะเอาจริง เออถ้าคลัตช์แข็งนี่คือจบเลยอะถ้าคลัตช์แข็งอะ V2 ดีมันคลัตช์ยังพอนุ่มอยู่ <laughs> ง่ายง่ายกว่า R1 เยอะ ใช่ไหม V2 เตี้ยกว่าเนอะ นี่นะครับก็ลองสลับกันขับดูนะครับ ไป <laughs> ชิคก็นุ่มอยู่ใช่ไหม เออ โอ้โหโอ้ยโอ้ย ได้ยินเสียงเข้ามาในหูฟังเลย <laughs> อุ้ยร้อนจัดเลยว่ะดูคติ อุ้ยร้อนร้อนตรงขาจัดเลยว่ะ อุ้ย เออว่ะ เอาขาชิดถังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ขนาดนั้นเลย เออ สูงใช่ไหม อ่า <laughs> เออ <laughs> ใช่มันยกกระตด <laughs> เออยกเป็นตดยกเป็นตดอ่ะ <laughs> เนี่ยครับ V4 ก็เมื่อกี้ก็ จอดติดไฟแดงแล้วออกตัวก็ ดับมืดไปทีหนึ่งนะครับ โอ้ยตดพุ่งปัง ก็ถ้าหมอบก็ หมอบอยู่นะครับหมอบพอสมควรเลยพอๆกับ R1 เลย แล้วก็เวลารอบต่ำๆก็ต้องแบบเลี้ยงคลัตช์ไว้หน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวดับ โอเค <laughs> เออ มันสั่นนิด สั่นนิดหนึ่งอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ เออ ไม่รู้ เออ ไม่รู้เพราะอะไร เออ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ การสะบัดน่าจะปิดไว้อะตอนเนี้ย ไม่งั้นก็เปิดไว้นิดเดียวอะ ใช่ อุ้ย เออ นะ ความเนียนความ smooth อะนะ ใช่แล้วแบบนุ่มๆโอเค <laughs> สวัสดีจริง <laughs> เออสบขับสบาย V2 คือหมอบแหละ เออหมอบจัดเลยว่ะ อ่า เออใช่ฟังเบรก อ๋อมันขึ้นบนใช่ไหมถ้าเวลาจอดนะมันขึ้นบนไง ใช่ <laughs> โอเค <laughs> V2 ก็นุ่ม <laughs> มันขี่สบายกว่าเยอะนะ ถ้าเรื่องสบายอ่ะ นี่จริง <laughs> อ่า แล้วเป็นไงไม่เคยได้จับแบบขี่อย่างนี้บ้างไหมเอสพันคันเนี้ยเออเอาแบบ อ๋อ test อย่างเดียวแต่พอได้ขี่จริงๆก็รู้สึกดีอยู่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออโอ้ย <laughs> เอออันนี้มัน smooth <laughs> ไม่ไหวกับตด <laughs> เย็ด <laughs> นี่ครับก็อยู่กันที่ร้านฟูไบค์นะครับร้านเพื่อน เผื่อมีใครอยากเอารถมาแบบ ล้างรถเคลือบรถอะไรอย่างเงี้ยครับสปาหมวกเคลือบหมวกไงครับก็เข้ามาได้ อยู่ตรงปั๊มอยู่ตรงตึกช้างนะครับ ตรงตึกช้าง นะครับวีโทก็ขี่ยากในเมืองก็รถติดก็ขี่ยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าว่าทางตรงก็อาจจะขี่ง่ายอยู่แต่ว่าถ้ารถติดรู้สึกว่าขี่ยากอยู่นะครับ V2 โอเคครับผมงั้นก็ปิดคลิปกันไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าผมก็จะมา รีวิว S1000 อีกทีหนึ่งรถผมเองซึ่งเอา R1M ไปแลกมานะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ